คนนะ
ไปแกล้งเขา อ่าเนี่ยนะคะแม่มาดีนะ
สวัสดีครับ
ได้สี่พันสี่ไม่มีใครเห็นยอดให้ดูเลยเหรอจ้า
สวัสดีครับ ถ่ายรูปหมู่ไหมฮะถ่ายรูปหมู่เลยครับเชิญฮะจ้า
อามาลัยบางกะปิยังไม่ขึ้นเลยจ้า
โอ้ อ๋อฝากบางกะปิก่อน ตรงข้างหลังเขาฝากมา โอ้โหเพลงหวงโอเคเดินแพด้วย อย่าบอกแล้วเธอด้วยนางฟ้ายังอายด้วย
โอ้โหเพลงเยอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เข้าข้างหน้าดีกว่าแม่ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใส่กระโปรงแต่ละคนยาวๆนั่ง
เอาจะนั่งกันจริง
นั่งนี่เลยครับ อ่านั่งได้อ่านั่งนั่งไป นั่งได้นั่งไป ให้คุณแม่ยืนไหมคุณแม่ขึ้นมายืนกับน้องบนก่อนมาแม่มา เห็นไหม ขึ้นหน้าดีกว่าข้างหน้าข้างหน้าแม่เสื้อเหลือง
อยากให้รู้ว่ารักเหรอ ใช่ เฮ้ยเก้าอี้หัก
มาไหมมาไหมอยู่นี่นะโอเค ก็โอเค พอไหมเห็นทุกคนไหม ไม่ให้ยัดยืน ใช่ใช่เราต้องนั่งดี
ไปหากล้องก่อนนะคะ
ครับ อ่าโอเค อ่าไม่ตรงกลางเลยฮะ อ่า ใกล้ๆหนู อดีม
บอก โอ้ฉันยืนทำอะไรเนี่ยจับ
สิบสี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาขอมา
คุณแม่ขอมาห้าสี่เพลง โอ้ ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปให้ตอนตอนร้องเพลงนะคะตอนนี้มียอดอยู่สี่พันสี่นะคะ
สว
เดี๋ยวไป
ย
ให้น้องแล้วนะคะ
สวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไง ปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหน
ไปจ่ายตังค์ยาขอเพลง
สวยไป
ก็ไปขอเพลงเขาเลยต้องไปจ่ายตังค์
ทุกสิ่ง ขอบคุณครับ
แต่ฉันไม่ได้ขอแต่ฉันไปจ่ายมั่ง
โอ้โห แล้วก็ เรือนแพท่อนสุดท้าย โอเคขอบคุณครับใครขอเรือนแพท่อนสุดท้ายมา
จือบ่อเป็นบุญตาหน่อยเป็นบ้ากับจือบ่อเนี่ย
โอเค ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์
กำลังฮิตกำลังฮิต ทรายมันนะให้ไว้ให้ทรายมาขอเองหน้าเวที
โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ อยากบอกรักเธอด้วย น่าจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกใจเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ไรอันคือหนุ่มน้อยน่ารักสลักจิต คือมิ่งมิตรคือนักร้องคือของขวัญ คือยาใจให้คลายทุกข์ปลุกชีวันคือไรอันคือหนึ่งในใจล้านดวง ขอบคุณครับ ได้ได้เซ็นได้ ได้ได้ได้เก็บไว้ก่อน นะ จูบมัดจำ คนไหนขอจูบมัดจำ อยู่ไหนไม่รู้ มาที่มาโชว์ตัวหน้าเวทีหน่อยสิฝากขอแล้วว่าวิ่งมาเลย วิ่งได้อยู่แล้วโอ้โหเราตรงนี้เอ้ยอย่าอย่าอย่าทำไปเล่นนะเดี๋ยวสนามบินมานี่อีก ต่างวิงวอนอ้อนรักกอดร่าง รักแสนหวานช่ำที่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน ขอบคุณครับต่อต่อเลยอับกอดนวลไว้ แนบกายไป ใจระรื่น ไอ อบอุ่นนุนรักชื่นที่กอดควันยืนไม่จางห่าง น้อง เสียงหวานเลยนะ เผยใจรักให้ใครจ๊ะ
แม่แดง
แม่แดง เลอเอาจับแทนด้วยเขาบอกมาเหรอ
กินไหม ชอบมากกับเปลือกไป
ไม่ได้บอกมั้ง
ดม
เลอใจ ไฟปองจึงมอ
คืนนี้มาลายปางค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
งมน เสียดายที่เกิดมา
ชื่อเพลงชื่อบอก <laughs> อยากจะชื่อบอกอยากจะชื่อบอกอะไร
จน สู้ ทนฟังคำเลยมา เสียสีทิ่มแทงในใจ หลับใสให้ไปไกลตาถ้ามีก็เพียงลมยา เจ้าดอกไม้ งามเด่น โอเคขอบคุณครับหายแล้วนะ เฮ้ย เป็นกำลังใจ แม่ไว้หนูเซ็น แม่
เขาจะถ่าย
หนูแปดสิบหนูก็ใช้หมดเลยนะหมดแล้ว นะ
แปดอายุแปดสิบเหรอ
ฮะ อันนี้ดินสอหรือที่เสกเวทมนต์นะแม่ ที่ตีหัวคน
แฮร์รี่พอตเตอร์โรงเรียนฮอกวอตส์
โอ้ยเป็นนักเลงซะแล้ว เป็นตัวดวงใจสุดท้ายนะสุดท้ายนะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ยังไม่จบครับที่ความฝันส่งจากเธอ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ
หวานเจี๊ยบส้มหนูเนี่ยแหละกำลังกินส้ม
ที่แนะนำเธอสู่ใจ
นี่ไงหวานเจี๊ยบเขาบอก
จบแล้วนะขอบคุณครับเอาฝาปิดไว้ด้วยโอเค พกไปมหาลัยด้วยแม่หนูจะจบเลยแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณถ่ายรูปได้ครับ แล้วเหตุผล หมดแล้วนะสุดท้ายจริงนะแม่ ฮะ คอยนอนสวนลำไย พี่คอยนวล อยู่ในสวนลำไย
สุดท้ายไม่มีอยู่จริง
คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยขัดเวลา นัดไว้ไม่มาเพียงหรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ เขาจะชอบนะเพลงนี้อ่ะสุดท้ายนะร้อยเหตุผล สุดท้ายจริงนะแม่ครับ เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่
สำลักส้มเลยอ่ะ
ฟังเสียงหัวใจของฉัน
ตายตาย
แล้วเธออาจจะรู้เหตุผลเดี มีอยู่ก็คือดาวใจ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายสุดท้ายจริง ๆ แล้วจ้า
ขอบคุณทุกคนครับถ่ายรูปไหมโบ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปไหนแม่
ขอความกรุณานั่งตามโต๊ะนะคะเดี๋ยวเชิญขึ้นเป็นโต๊ะไปค่ะ ขอโต๊ะที่หนึ่งก่อนค่ะ
ถ่ายรูปตามโต๊ะอีก
ทุกท่านนั่งตามโต๊ะนะคะ เรียกขึ้นมาแล้วลุกเลยค่ะโต๊ะที่หนึ่งค่ะมีไหม
เอาอย่ามาอยู่โต๊ะสามนะ
โต๊ะที่หนึ่ง